ปากน้ำเดี๋ยวโทรหาแป๊บนึง
ชอบเมคภาพ
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยขยับเข้าไปหน่อยแต่มันไม่มีคน
ได้มาดูบ้าน พร้อมด้วย สำนักงานเขตข้าราชการตำรวจ จะเอาแค่ นิดเดียว โยมร่วมทำบุญด้วย100,000เลยทั้งนายอำเภอบางพลีท่านผู้อำนวยการนะครับวันนี้พระครูมาเป็นโฆษก
สักสุข
มาตรงนี้ดีกว่าแล้วมาถ่าย ไม่ได้สวยกว่า
อย่างนี้สวยมุม
นักข่าวต้องถอยหลังเยอะๆสัก2 ก้าวอ่ะ
มี ในแพทย์ ผู้อำนวย
กำนันขอ
สาธุวัตโต อะระหะโต ธรรมเจ้า สุขที่สา เอาแล้วสาธุดีแล้ว พอแถวที่สามพอลงมา
ต่อไป
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาหลายสิบท่าน ได้มามอบบ้านนะครับ ที่แรกไม่ได้เรียกบ้านนะตอนนี้เรียกบ้านได้อย่างเต็มปากแล้วว่า ได้มามอบบ้านให้กับเด็กชายโก๊ะพร้อมอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งมีครอบครัวจันยาสวัสดิ์เป็นต้นนั้น ให้ปัจจัยมาแล้วก็ถือโอกาสได้สร้าง นะครับแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะครับ เนื่องในโอกาสวันแม่ 12 สิงหา สร้างภายใน 10 วันใช้ช่าง 22 คนนะครับ วันนี้ถือโอกาสมามอบแล้วก็ถือโอกาสเลี้ยงอาหารเด็กทั้งโรงเรียน แล้วก็แจกตังค์เด็กเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีปีดีใจ
งบประมาณในการสร้าง
อ๋อประมาณแค่ประมาณ 300,000 ฝ่า แต่เดี๋ยวจะแจกตังค์ด้วยก็คงใช้อีกประมาณเป็นแสน ก็มีสิ่งของอีกมากมายเลย เช่นทีวีที่โกะอยากได้ มีพัดลม มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่นอนนะครับ มีมาให้พร้อมเลยนะครับ เว้นอย่างเดียวที่โกะไม่อยากได้คือจักรยาน ที่สาเหตุที่ไม่อยากได้ก็เพราะว่ากลัวถีบแล้วตกลงน้ำตาย